ขนาดนะ แม่น่ะ
โอ้
แม่นูนที่เขาไปงม
โ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาทอดแหครับ บ่อนิดเดียว เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าจะได้ปลาช่อนตัวใหญ่ไหม ปลาหลิมครับปลาหลิม ได้ไม่ได้เดี๋ยวลุ้นกันครับ ลองดูครับ โอ้โห มันปลาขึ้นหนังจืน พวกน่ะออกใหญ่นะเนี่ย ปลาบึกเนี่ย โอ้โหม่วนไป ยังใหญ่ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตัวไหม โอ้เจียวเจียว จี้มีจี้มี ติดโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ย เอาละครับวันนี้ใหญ่ครับ
วันนี้ เอ้ย เอ้ย
เอาแล้วเอา หมูมาหมูมา
ตัว
โดนแล้วครับโดนแล้ว พลาดยากครับแห6 ศอก ตา5 เซน
ปลาตัวใหญ่ขนาดเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พอได้ตำน้ำพริกครับ
โอ้กิโลครึ่ง
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ด้วยเนาะ
เออหนองนี่แข็งกะ มันบ่ตกกระปุก
น้ำน้องนี่เนาะ
แล้วอันนั้นนะ
อะไร
กระสังอยู่ไหนน่ะ
มีอีกไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวมันใหญ่เจือน ปลายังพูดนะ
อันนี้บานนี้หน่อยมันนะ
ปลาเนี่ยเอากันเนี่ยปลาเยี่ยวก่อน
เอา
ปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ยปลาอย่างนี้
ตะเพียน
ช่วยช่วย
ตะเพียนก็ไปช่วย
อู้มีครับมี ใจ
เปลี่ยนขึ้นมา
ดูมันจะตายหมดอ่ะมาเนี่ย
ไปยังยัง
โอ้ นี่อ่ะ
ตายจะมันยังหมดเด้อ
ปลามันขึ้นน้ำก็ตายอ่ะ
เอาใส่น้ำเลยใส่น้ำใส่น้ำ ปลาอย่างนี้เมื่อกี้นี่ อุ้ย
ไหวไหม
บึกว่ะ
คุณเอาคุณเอา ที่เอาไว้ที่นี่แล้วก็เขาปลูกมาในก็อีกทีใน ทำตัว
เดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆครับ
ถุงมือผมใส่อะ
โอ้ ดูใกล้ๆครับโอ้โห
โอ้มันไม่ใช่
ปลาอะไรครับ
ฮะ ถุงมือผมใส่
ดุกใหญ่ มาใกล้ๆมาใกล้
เทียบจับกันน้ำเลย
พอได้ตำน้ำพริกครับ
ว้าว
โอ้ นึกว่าตกไม้ไปแล้วนึกว่าไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะได้กิน
เกือบไม่ได้ตำน้ำพริก
บอกกระสังมันมา ดูอ่ะ มันได้ถูกมันได้ถูกว่ามันไหน
ได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ ดุกครับดุก บ่อนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ดุกตัวสวยเลยปลาดุกปลานิลนะครับ ปลาบึกมีก่อน เดี๋ยวมีปลาบึกจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับบ่อนี้
ยืนกับแจมไหน
หลานมุดดีละ
อุ้ยอุ้ย
หลานมีไหน
ไอ้ล่าไม่เนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวมุดดีละ
เอาอีกแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริก ไม่รู้ปลาอะไรครับ ตัวสวยๆเลย
เนี่ย อันนี้
ไม่มีแล้วครับ โอ้ เอาใกล้ๆนี่เลยขึ้นใกล้ๆนี่วะ โอ้ยแหมบานบ่ ได้อยู่ได้อยู่
แถวจ้างนี้
ได้อยู่ได้อยู่ มาเอาที่ใส่มาเลย อุ้ย
เอาการนี่มัน
โอ้ โอ้ยจับยากครับ
ที่ยัง
โอ้ยสองตัวเลย
เอามานี่คุณวางนะ
นี่ครับพอได้ตำน้ำพริก <laughs> อย่างใหญ่เลยครับ ระวังมือนะ มีหรือเปล่า
กินหนักรถหนักมันอยู่เหนือหนัก
ลองดูลองดู ถูกหรือเปล่า โอ้ย โอ้
แกค่ะที่เราจะเอาใส่ข้าวมันยัดเลยกับเก็บเดียว
พวกไป เอากล้องมาใกล้ๆครับเอากล้องมาใกล้ๆ โอ้ เจอแบบนี้เข้าไปอย่างใหญ่ครับ แบบนี้ตำน้ำพริกอย่างเดียวครับอร่อย โอ้โห มีอีกไหมดูสิ น่าจะมี
ลาไปเนี่ย
ไปไป
มีอีกไหม ออกหมดแล้วก็ ยังโอ้ย
ปลาบึ้งมาบ้าเลย
โอ้
ปลาบึ้งอ่ะ
อันนี้หนักเอาไหนล่ะปล่อยเสียร่อยนะ
โอ้ โห ช่อนใหญ่ครับพอได้ตำน้ำพริก
อีกอ่ะ
โอ้ โหของจริงของจริง โอ้โห
เอาละ อันนี้อันตราย เดี๋ยวนี้ฮักชิบหายเลย มาปลาลิ้น
โอ้ ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ โอ้ยตำน้ำพริก
เข้า
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ หมานครับหมาน หลุมนิดเดียว โอ้ โอ้
บึก
โอ้ ปลาอะไรครับเนี่ย
บึก
ปลาบึกครับปลาบึก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย พอเด็ดตำน้ำพริก นี่ครับ เด็ดตำน้ำพริกจริงๆด้วยรอบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวเลยนะมันจะลากอะถามมันเนาะ
แกงส้มเลย ฮะ
โจะลากอะ แม่น่ะ
อะไรกัน
โอ้
แม่นุ่งที่เขาไปงม
โอ้ย
มันหลัก
มาแล้วมาแล้วมาได้แล้ว ละ มา
ฮะ
มา
ฝาตัวน้อยฝา
ไอ้นี่ปอละ
ไอ้ยาเอาป่านนี้ขึ้นมาจีหน่อย
อันนี้ปลาอะไร ปลานิล
ตัวน่ะมาจีหน่อยมาจีหน่อย
ปลานิลน้ำเผาครับ ไม่ได้เอาตำน้ำพริก โอ้ นี่ครับ ปลานิล
เอาอีคนกากำนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
โอ้ย ตามไปดูเวท
เอ้ย
อัพดู โอ้ยขึ้นไกลหน่อยนะ ขึ้นไกลล่ามา
ไกล
โอ้ขึ้นนี่ดิ ทันมือสี่ทันมือ โอ้ยจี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  เม็ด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 ออกให้ก้า ออกให้ก้า โอ้ เม็ดตัวโซเนี่ย เม็ดแต่เม็ดวายฮะ โอ้เม็ดโซเลย ทันหรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันว่าตำน้ำพริกหรือเปล่า
ดึงลงอ่ะ
เขียวนะเนาะ
นึกว่าไม่ทันครับทันครับ โอ้
เดี๋ยว
ทันอยู่ครับ นี่ครับ
โอ้
จืน
โอ้โห
โอ้หนังเหรอ
โอ้
เอาไปด้วยเอาไป
โคตรใหญ่เลยครับ
อันนี้นะ
เดี๋ยว โอ้ย
เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
เอาสุ่มไกลๆเนาะ
ลุงเน่จะเอาไปตำน้ำพริกครับ
เดี๋ยว
มีอีกหรือเปล่าดูสิโอ๊ย
ก็โบจะแห้งเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยเอาอีกแล้วครับ
มาช้าๆมา
ยังใหญ่ครับยังใหญ่ โอ้ย โอ้โห พอได้ตำน้ำพริกครับ
เอามือจ้า
ตำน้ำพริกครับแบบนี้อร่อย มือ เอามือออกไปห่าง ไปเลย ร้อย พอได้ตำน้ำพริก
เหมาเลย
ขึ้นเป็นตาย นี่นี่นี่มุดมุดมุดเนี่ยมุดเนี่ยมุดมุดลงอ่ะมุดมุดมุด โอ้โหปัง โอ้ ไปยังวะ
คนมันลง
โอ้
อยู่เวทางนี้
ปุ๊บ โอ้ เวท
ฮะ
ใจอย่างนี้
ไป
โอ้
โอ้มาเสาเฮ้อ
ฮะ
เสาเฮ้อ
ไปยังวะ
มาเสา
ปลาหวาย
ปลาเสาเฮือโอ้
หวาย
ปลาบึก
หวาย
ปลาบึกปลาบึก
ปลาหมึก
โอ้
เอาอีกไหมทอดอีกไหม
เอาไปอีกดิเอาไปตำน้ำพริกเนาะ
ต่อไป น้ำพริกต้มอ่ะเกงปลาเกงปลา
ตำน้ำพริกฮะ เอาไปตำน้ำพริก
น้ำพริกกันน้ำพริกกัน
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
มาทอดอีกทอดอีก
โอ้ทอดอีกทอดอีกเอา
อะไรคำเสนนะที่รามัน
พอได้ตำน้ำพริกเนาะ
นี่กัน
น้ำพริก
น้ำพริกกันกายน้ำพริก
โอ้โหโห อย่างใหญ่เลยครับปลาบึกครับ
เรียกบอกว่าตั้นพี่ว่ะ
โคตรใหญ่ นี่ครับผลงานวันนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ปลาดุกนี่ปลาบึกครับ ใหญ่ๆเลย พอได้ตำน้ำพริกครับ ครับ วันนี้ก็มาเอาปลาออกบ่อ มาเอาปลาขึ้นจากบ่อครับบ่อไม่ใหญ่ แต่ปลาบึกครับปลาบึก ปลาดุกปลาช่อน พอได้ตำน้ำพริก บ่อแค่นี้ครับได้หลายกิโลเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก